สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 731 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆ พระเด็ดๆ เก่าๆ มาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรี อายุ 91 ปี รุ่นสงน้ำ ปี 2550 สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะ ถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อสนิทวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทอง สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดศรีละขันธ์สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ มีการใช้มาบ้างนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพรหมหลังดาวสภาพดีไม่ทราบสำนักนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ด้านหลังเป็นดาวแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญกลมก็ค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะค่ะสำหรับเหรียญ พระพรหมนะคะ หลังดาวสภาพดีไม่ทราบสำนักองค์นี้ขอที่200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ2กษัตริย์หลวงพ่อเงิน ปี 2560 ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินเนื้อ2กษัตริย์สภาพดีเหรียญนี้ขอที่200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระสังกัจจายวัดปราสาททองเนื้อกระไหลทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะถือว่าสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองพระสังกัจจายวัด ปราสาททองนะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อฉันวัดนิยมมาตาสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉันวัดนิยมมาตานะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญวัดบ้านโพด รุ่นบุญพัฒนาปี 2541 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปงวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานี รุ่นซ่อมพระวิหารสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ มีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปงนะคะรุ่นซ่อมพระวิหารสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็ถือว่าสวยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดีหลวงพ่อดำวัดช่างเหล็กสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อดีหลวงพ่อดำวัดช่างเหล็กสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสิมอนุสรณ์สร้างโบสถ์วัดเมงรายจังหวัดเชียงรายปี 2518 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็ถือว่าเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสิมนะคะ จังหวัดเชียงรายสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีรุ่นรับทรัพย์สภาพดีสำหรับเหรียญนี้สวยมากนะคะผิวสวยผิวเดิมผิวเป็นลุ้งเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปัตตานีนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นชลประทานปี 2537 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นชนประทานสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงอายุ82ปีวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะผิวสวยผิวเดิมผิวเป็นลุ้งเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะอายุ82ปีสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่พอหลวงพ่อปีใหม่ปี 2537 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมสำหรับหลวงพ่อคูณนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณพอหลวงพ่อปีใหม่นะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดลาหุนจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดลาหุนสิงห์บุรีสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อดำวัดห้วยปราบจังหวัดชลบุรีปี 2537 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวง พ่อดำเหรียญนั่งพานสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปกรณ์วัดถ้ำผาแด่นรุ่นแรกจังหวัดสกลนครสภาพดีสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้สวยนะคะศิลปะก็สวยมากๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อปกรณ์สวยๆเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดสตือจังหวัดอยุธยา สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเล็กนะคะ สวยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโตวัดสตือเหรียญเล็กเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีกระไหลทองโชคมงคลเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะเดินทางค้าขายร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเป็นพระศิวลีกลมๆเล็กๆนะคะอยู่ในตลับสวยงามนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยจริงค่ะค่ะสำหรับพระศิวลีกระไหลทองสวยๆนะคะอยู่ในกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ขอที่ 200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธฐานสูงนะคะหลวงพ่อกกสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะอ่านไม่ออกนะคะด้านหลังนะคะเห็นด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อกกนะคะน่าจะใช่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นเนื้อโลหะเก่านะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับ พระพุทธนะคะ เนื้อโลหะนะคะ หลวงพ่อกกเก่าๆองค์นี้ขอที่200ค่ะสวยสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งวัดนิยมสำหรับองค์นี้อุดกิ่งกิ่งดังนะคะปี 2549 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเห็นไหมคะใต้ฐานนะคะจะตอกหมายเลขแล้วก็ ชื่อวัดนะคะวัดนิยมนะคะหมายเลขนี่ค่ะกิ่งดังนะคะ กิ่งดังกังวานเลยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งสภาพดีองค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระปิดตาเนื้อโลหะผสมนะคะไม่ทราบที่ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะตอกหมายเลขข้างน่องด้านขวานะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่ เห็นไหมคะ ศิลป์สวยนะคะศิลปะสวยนะคะสำหรับองค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อโลหะผสมเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศกระไหลทองไม่ทราบสำนักนะคะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะค้าขายร่ำรวยนะคะสำหรับพระพิฆเนศนะคะค่ะสำหรับพระพิฆเนศนะคะ กระไหลทองสวยๆไม่ทราบสำนักองค์นี้ขอที่200ค่ะนะคะเบาๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบปีสร้างเก่ามากสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะไม่ทราบสำนักเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆไม่ทราบรุ่นองค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนหล่อเนื้อโลหะผสมนะคะสำหรับหัวน่าจะเป็นพระพุทธนะคะข้างยันเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะด้านบนด้านหน้านี้นะคะน่าจะเป็นพระพุทธนะคะส่วนด้านข้างนี้จะเป็นยันนะคะเห็นไหมคะ เป็นทองเหลืองหรือว่าเนื้อโลหะผสมนะคะ เก่านะคะสำหรับแหวนวงนี้ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับแหวนเนื้อโลหะผสมเก่าๆไม่ทราบที่นะคะสภาพสมบูรณ์วงนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดหลังยันไม่ทราบที่ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังเป็นอุ้มๆแบบนี้นะคะหลังยันแบบนี้นะคะต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับ หลวงปู่ทวดเตารีดหลังยันไม่ทราบที่ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีองค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อผงหลังยันเก่าไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์เก่าน่าเก็บน่าสะสมค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะเก่ามากสำหรับองค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อผงหลังยันเก่าๆไม่ทราบสำนักไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระพิมพ์หลวงพ่อโตเก่าเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบที่สภาพดีสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะสภาพก็ตามสภาพเลยนะคะไม่มีชำรุดนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระเนื้อดินหลวงพ่อโตเก่าๆองค์นี้ไม่ทราบกุนะคะสภาพดีสมบูรณ์ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิมพ์โคนสมอพิมพ์ยืนอุ้มบาทหลังเรียบขนาดสูงประมาณ9เซนนะคะความกว้างอยู่ที่ 3.5 เซนนะคะสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้นะคะเป็นเนื้อดินนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับพระพิมพ์โคนสมอนะคะพิมพ์ยืนอุ้มบาทสภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหล่อพ่อท่านตุ๊ดรุ่นหนึ่งหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะปี 2555 สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะหูห่วงในตัวแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นพระพิฆเนศสวยนะคะศิลปะสวยมากๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อท่านตุ๊ดนะคะสภาพดีสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดหลวงพ่อ ทองคำนะคะปลุกเสกวัดท่าทองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะด้านหลังจะเป็นยันนะคะหมึกโรยพลอยนะคะสำหรับองค์นี้สภาพดีสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสภาพก็ถือว่าสวยนะคะเดิมๆค่ะ ด้านหลังนะคะจะมี ยันหมึกนะคะแล้วก็จะโรยผงนะคะ เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ สภาพก็สมบูรณ์นะคะ น่าเก็บน่าบูชาเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผงไม่ทราบ รุ่นนะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ขอที่200ค่ะสวยนะคะเดิมๆค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ